เราพยายามนำงานศิลปะงานอาชีพมาฝึกให้เกิดเป็นสมาธิโดยผ่านการฝึกธรรมะผ่านงานศิลปะหรืองานอาชีพเป็นการส่งเสริมด้านสัมมาชีพอีกงานหนึ่ง เราพยายามนำงานศิลปะงานอาชีพมาฝึกให้เกิดเป็นสมาธิโดยผ่านการฝึกธรรมะผ่านงานศิลปะหรืองานอาชีพเป็นการส่งเสริมด้านสัมมาชีพอีกงานหนึ่ง ซึ่งฐานกิจกรรมวันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจทั้งหมด 6 ฐาน อย่างเช่นฐานแรกเป็นกิจกรรมปิดทองหน้าพระ โดยที่เราจะสอนสามเณรเนี่ย ให้รู้จักงานศิลปะปิดทองพระอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็จะมีฐานทำทุงสายใยแห่งธรรมให้น้องเนนเนี่ยใช้ไหมพรมเนี่ยมาถักทอเป็นทุงของทางภาคอีสาน แล้วก็จะมีฐานขนมปังรสพระธรรม ซึ่งถือได้ว่าเป็นกิมมิคของวัดโพธิญาณที่ มีความโด่งดังหรือมีชื่อเสียงในเรื่องของขนมปังรสพระธรรม แล้วก็มีฐานทำเขาเรียกว่าดอกไม้งานประดิษฐ์จากกระดาษเราเรียกว่าโอมิกังิที่โอมิกังิที่เราเอาดอกไม้หรือเอากระดาษเนี่ยมาพับเป็นดอกไม้ต่างๆ แล้วก็มีฐานที่เราเรียกว่าพรมซ่อนธรรมให้น้องเนนมาช่วยกันถักทอทำเป็นพรมเอามาใช้ในวัดได้ แล้วก็มีฐานที่เราเรียกว่าทำดอกไม้หรือทำใช้มะกรูดเนี่ยมาทำเป็นดอกไม้เพื่อดับกลิ่นในห้องน้ำในวัด อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงานศิลป์ที่เราทำผ่านสมาธิ หรือเราเรียกว่ากิจกรรมตลาดนัดความรู้สมาธิสร้างได้ด้วยงานศิลป์เจริญพร
สอนเรื่องการทำขนมปังกรอบ ถือว่าเป็นการ ฝึกอาชีพนะพื้นฐานให้แก่ นักเรียนที่มาบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็บวชศีลจาริณี นะก็ตามโครงการ ถือว่ามา ปฏิบัติธรรมนะการทำขนมปังนั้นก็ถือว่าได้ทั้งธรรมะ เป็นแนวคิดที่สอดแทรกเข้ามานะเพราะการทำขนมปังนั้นต้องมีการฝึก นะให้มีระเบียบมีวินัยมีความเรียบร้อย ในการที่จะ ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง นะการทำขนมปังเองก็เช่นกันต้องมีความเรียบร้อยมีสมาธินะมีความพร้อมนะทำแล้วก็จะได้มีส่วนร่วมนะความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันและอย่างก็จะได้เป็น พื้นฐานในการประกอบสมาชีพนะก็จะเป็นโครงการที่ นะคณะสงฆ์แล้วก็รัฐบาลก็รณรงค์ ให้มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการฝึกสัมมาชีพให้แก่ชุมชน แล้วก็เด็กในท้องถิ่นได้เรียนรู้นะการฝึกสัมมาชีพนะ